โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับผม LuckyShiShi ในเกม rov นะครับสำหรับวันนี้นะทุกคนเดี๋ยวผมก็จะมารีวิวกิจกรรมกันเหมือนเดิมเนาะซึ่งก็จะเป็นกิจกรรมที่เข้ามาในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนั่นเองนะครับวันนี้เนี่ยจะมีกิจกรรมไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะทุกคนแต่ว่าเป็นกิจกรรมที่น่าเล่นมากๆเลยนะครับซึ่งจะมีกิจกรรมอะไรบ้างก็เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับผม Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ การันตีคุณภาพด้วยผู้ติดตามมากกว่า สามแสน คนมีบริการเติมเกม rov ราคาถูกใช้เพียงแค่ Open ไอ ดี รวดเร็วปลอดภัยมีแอดมินคอยบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสามารถผ่อนชำระได้สูงสุดถึง สิบ เดือนและยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายสามารถเติมได้ทั้งใน ไลน์ และเว็บไซต์ Richman Shop โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มที่กิจกรรมแรกกันเลยนะครับผมนั่นก็คือร้านค้าพเนจรอันใหม่นะครับผมสำหรับรอบนี้เนี่ยราคาถูกมากๆนะทุกคนซึ่งจะเริ่มอยู่ที่ หนึ่ง คูปองเท่านั้นนะครับและที่สำคัญเลยก็คือมีการันตีรับสกินถาวรด้วยนะครับผมภายใน หนึ่งร้อย คูปองนะซึ่งสกินที่จะเข้ามาในร้านค้าพเนจรอันนี้เนี่ยก็จะมีทั้งหมด หก สกินด้วยกันนะทุกคนสำหรับสกินแรกนะครับผมก็จะเป็นสกิน Lava Spawn ของดาซี่นะครับก็จะเป็นสกินระดับ limited นะสกินที่สองนะครับผมก็จะเป็นสกินลาวาเหมือนกันนะเป็นเซตเดียวกันกับของดาซี่เลยนะครับแต่ว่าสกินนี้เนี่ยจะเป็นสกินของบอลดัมนะครับแต่ก็เป็นระดับ limited เหมือนกันด้วยนะต่อมาสกินที่สามนะครับผมก็จะเป็นสกิน Bottle Man นะครับผมของสกัดก็จะเป็นระดับ limited เหมือนกันนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยจะเป็น limited สีเขียวเนาะซึ่งสองสกินแรกเนี่ยจะเป็น limited สีส้มนะครับสกินที่สี่นะครับผมก็จะเป็นสกิน Enchanted ของ Aleister นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นระดับ limited สีเขียวเหมือนกันสกินที่ห้านะครับผมก็จะเป็นสกิน Soldier Fortune นะครับผมของ Ilumia อันนี้ก็จะเป็นสกินระดับ limited สีเขียวเหมือนกันนะครับและสกินสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นสกินไฮไลท์ของร้านค้าพเนจรรอบนี้นะครับนั่นก็คือสกิน Demon Vanquisher ของฮายาเตะนั่นเองนะทุกคนเป็นสกินระดับ limited สีส้มนะครับซึ่งทั้งหกสกินนี้นะครับถ้าเพื่อนๆเป็นเมนของฮีโร่คนไหนนะครับแล้วก็ยังไม่มีเนี่ยก็อย่าลืมเข้ามาจัดกันนะครับเริ่มต้นเพียงแค่หนึ่งคูปองเท่านั้นนะครับผมซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะลองมาเล่นกิจกรรมนี้ให้ดูด้วยนะครับแต่ว่าก่อนที่ผมจะเข้าไปเล่นให้ดูเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมอื่นกันก่อนนะครับผมโอเคทีนี้นะครับมาดูในกิจกรรมที่สองกันบ้างนะทุกคนก็จะเป็นโปรโมชั่นพิเศษนะครับผมลดราคาสกิน Winter Party นะครับของ L'Oreal นะครับผมจากปกตินะครับราคาห้าร้อยสิบคูปองนะครับตอนนี้เหลือเพียงแค่สองร้อยเก้าสิบเก้าคูปองเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่เป็นเมนของ L'Oreal นะครับแล้วก็ยังไม่มีสกินอันนี้นะครับผมก็สามารถมาซื้อกันได้เลยเนาะในราคาเพียงแค่สองร้อยเก้าสิบเก้าคูปองเท่านั้นนะครับแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นไอเทมฟรีเนาะเราสามารถรับกันได้ทุกคนเลยถ้าเกิดว่าล็อกอินเข้ามานะครับแล้วก็มาทำภารกิจให้ครบนะครับตามที่เขากำหนดให้เนาะวันหนึ่งเนี่ยเราก็จะได้เหรียญตัวแทนแห่งความรักเนี่ยมาทั้งหมดห้าชิ้นนะครับต่อวันนะเหรียญตัวแทนแห่งความรักตรงนี้เนี่ยเราก็เก็บไว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยอีกไม่กี่วันเนาะเดี๋ยวก็จะมีกิจกรรมมาให้เราแลกของรางวัลนะทุกคนอาจจะเป็นกรอบรูปใหม่ก็ได้นะทุกคนอันนี้ก็ไม่รู้เนาะก็แนะนำว่าเก็บไว้ก่อนก็ดีนะครับผมสำหรับกิจกรรมตัวแทนแห่งความรักจากวีล่านะครับผมแล้วก็นะครับเรามาอัปเดตเกี่ยวกับ Pro League กันบ้างดีกว่านะครับผมสำหรับใครที่มาทำกิจกรรมนี้เนาะเออสำหรับใครที่ล็อกอินเมื่อวานนะครับผมเราก็ จะได้รับ สิบห้า แต้มนะสำหรับการล็อกอินครั้งแรกนะครับและทีนี้พอเรากดเชียร์ทีมไหนนะครับผมเราก็จะได้ สิบห้า คะแนนทั้งหมดเลยเนาะและถ้าเกิดว่าใครว่างนะครับไปนั่งดูไลฟ์สดนะครับผม ยี่สิบ นาทีเนี่ยเราก็จะได้อีกมาจำนวนหนึ่งและถ้าไปตอบคำถามในไลฟ์สดด้วยเนี่ยก็จะได้คะแนนเพิ่มมาอีกนะครับผมแล้ววันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า เนาะล็อกอินเข้ามา หนึ่ง รอบนะครับแล้วก็โหวตอีก สาม ทีมนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยยังไม่ถึงเวลาไลฟ์สดเนาะยังไม่ถึงเวลาแข่งนะครับโดยรวมแล้วจะมีทั้งหมดประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะอันนี้คือที่ผมทำนะครับแต่ถ้าใครไปตอบคำถามของเมื่อวานด้วยเนี่ยก็จะได้ประมาณ สองร้อย กว่าๆนะครับผมทีนี้นะครับสำหรับการแข่งขัน Pro League เมื่อวานนะครับแมตช์แรกนะครับผม บี จี ซี นะครับก็ชนะไป สามศูนย์ นะครับแมตช์ที่สองนะครับผมเบคอนเนี่ยก็เป็นฝ่ายชนะไปเนาะอยู่ที่ สามต่อสอง นะครับผมแล้วก็แมตช์สุดท้ายนะครับผม ที แอล เอ็น ชนะบุรีรัมย์อีสปอร์ตไปได้ สามต่อหนึ่ง นะครับทุกคนและวันพรุ่งนี้นะทุกคนก็จะมีของ อี เอ นะครับแล้วก็ อี โว ส่วนแมตช์ที่สองนะครับผมก็จะเป็นเบคอนกับ วี ซี เอฟ นะครับผมแล้วก็แมตช์สุดท้ายนะครับผมก็คือ พี เอส จี นะครับแล้วก็บุรีรัมย์นะเออใครที่ติดตามเชียร์ทีมไหนอยู่เนี่ยก็รอมารับชมได้เลยนะครับโดยเวลาเริ่มแข่งเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่ตอนเที่ยงวันจนถึงหกโมงเย็นเลยนะครับผมและสำหรับคนที่เก็บสะสมแต้มมาแล้วเนาะตอนนี้เนี่ยยังไม่มีของรางวัลโชว์ให้ดูเนาะเนี่ยปกติมันจะมีของรางวัลให้เราแลกได้แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีนะครับอันนี้เราก็เก็บสะสมคะแนนไปเรื่อยๆก่อนนะครับผมเขาให้แลกได้เนี่ยก็ค่อยมาแลกทีเดียวได้เลยนะครับผมโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับกิจกรรมของวันนี้เนาะมีไม่ค่อยเยอะเลยนะครับทีนี้เดี๋ยวเราเข้ามาดูร้านค้าพเนจรกันดีกว่านะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็มีคูปองอยู่ทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าคูปองนะทุกคนก็น่าจะเพียงพอให้สามารถรับสกินถาวรได้หนึ่งชิ้นนะครับแต่ว่ามันจะได้จริงหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้นะเดี๋ยวเรามาลองพิสูจน์กันนะทุกคนร้านค้าพเนจรนะครับผมอันนี้เนี่ยนะก็อย่างที่ได้แนะนำสกินไปนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะแล้วก็อันนี้จะเป็นสกินแบบเช่าสามวันนะครับผมของฮายาเตะเนาะแล้วก็มีท่าเต้นของบอดัมด้วยนะทุกคนส่วนของรางวัลที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นของไก่กาปลากระป๋องเนาะซึ่งเราไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่นะครับแล้วทีนี้นะครับผมเรามาดูสุ่มครั้งแรกนะครับผมจะเริ่มที่หนึ่งคูปองเท่านั้นครั้งที่สองจนถึงครั้งที่สิบเนี่ยนะครับจะใช้ครั้งละเก้าคูปองนะทุกคนและครั้งที่สิบเอ็ดเนี่ยจะใช้สิบแปดคูปองนะซึ่งทั้งสิบเอ็ดครั้งรวมกันทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งร้อยคูปองเท่านั้นนะครับผมและครั้งที่สิบสองเนาะในกรณีที่แบบเราเกลือมากจริงๆนะครับแล้วก็จำเป็นต้องเหมาหมดกิจกรรมนี้เลยนะครับผมก็จะต้องเปิดไปอีกสองร้อยสี่สิบเก้าคูปองนะสำหรับครั้งสุดท้ายนะครับซึ่งรวมกันแล้วนะทุกคนก็จะเป็นทั้งหมดสามร้อยสี่สิบเก้าคูปองนะในกรณีที่เราเหมาหมดร้านนะครับส่วน rate ในการออกสกินถาวรนะครับผมก็จะอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนาะท่าเต้นอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคนะครับทีนี้นะครับผมเรามาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับไปผมก็จะเปิดไปก่อนเลยนะครับหนึ่งคูปองเนาะซึ่งที่ผมอยากจะได้ที่สุดเนี่ยนะครับผมก็คือสกินถาวรนะของฮายาเตะนะเพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วผมก็เป็นเมนฮายาเตะด้วยนะทุกคนตอนนี้ก็ยังไม่มีเลยเนาะก็เลยค่อนข้างอยากได้นะครับแล้วก็ถ้าไม่ได้จริงๆผมก็อยากจะได้ของบอลดัมอ่ะผมว่ามันเท่ดีนะถึงผมจะไม่เคยเล่นก็ตามนะครับโอเคไปทีนี้ไปต่อกันนะครับสำหรับครั้งที่สองเนาะ นี่นะครับหมุนไปเลยหมุนไปเลยนะครับอือหือนี่ฮะทุกคนได้ท่าเต้นมาแล้วอัตราการออกเนี่ยอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะฮะแต่ว่าผมได้ตั้งแต่ครั้งที่สองเลยนะโอเคครับดวงเริ่มมาว่ะทุกคนมาลุ้นกันต่อนะครับผมก็หวังว่าจะไม่ได้เหมาครั้งสุดท้ายนะ <laughs> ไม่อยากเหมาครั้งสุดท้ายเลยนะครับมันแพงนะสองร้อยสี่สิบเก้าคูปองนะทุกคนแล้วก็ครั้งต่อไปนะครับครั้งที่สี่มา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 อื้อหืออย่าแวะข้างทางเยอะได้ไหมเนี่ย <laughs> ไปจอดที่แบบป้ายเลยได้ไหมโอ้โหครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยลืมนับครั้งที่หกนะครับทุกคนรอบนี้ครั้งที่หกแล้วโอเคได้เป็นอิโมจิมาแถมไม่ถาวรอีกต่างหากนะครับต้องออกแล้วแหละอื้อหือยังยังยังไม่ได้นะครับอิโมจิก็ยังมาอยู่ต่อครับผมปึ๊บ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 อ่ะได้ลูกแก้วต่ออีกครั้งหนึ่งเออปึ๊บปึ๊บปึ๊บ skin skin โอ้โหทุกคนครั้งสุดท้ายเนี่ยทุกคนมาดูกันว่าจะออกซ้ายหรือออกขวานะครับขอให้ออกทางซ้ายเถอะได้โปรดนะครับผมซ้าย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 อึ๊บ อื้อหือขวายังก็ถูกล็อกไว้แล้วนะฮะว่าเราจำเป็นต้องเหมาหมดนี้นะโอ้โหเสียดายมากเลยทุกคนเออเดี๋ยวถ้าผมอยากได้เนี่ยค่อยไปเติมนอกรอบเอาละกันนะครับตอนนี้ก็ได้ฮายาเตะแบบเช่ามาใช้แบบปลอบใจไปก่อนนะสามวันนะครับทีนี้นะครับผมสำหรับตาอัญเชิญ skin อันนี้เนาะเดี๋ยวผมก็จะใช้เลยแล้วกันนะทุกคนเออเอาเป็นของอะไรดีฮะทุกคนอืมอเลสเตอร์ผมไม่ค่อยได้เล่นนะครับแล้วก็อิลูเมียเนี่ยก็ไม่ค่อยได้เล่นเหมือนกันผมว่าเอาของสกัดดีกว่าเท่ดีนะครับเผื่อได้เล่นอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนนี่นะครับโคตรหล่อเท่นะครับใส่สูทด้วยนะครับทุกคนโอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับกิจกรรมทั้งหมดของวันนี้นะครับถึงจะมีไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่าก็น่าเล่นนะสำหรับกิจกรรมนี้นะครับใช้คูปองน้อยมากๆนะก็ลุ้นได้ skin ถาวรกันแล้วนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมแวะเข้ามาเล่นกันด้วยนะสำหรับใครที่ยังมี skin ไม่ครบนะครับผมโอเคสำหรับเนื้อหาของวันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ละกันนะทุกคนก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบนะครับผมก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งช่องผมไว้ด้วยนะเวลาที่ผมอัพคลิปใหม่ๆอัปเดตข่าวสาร rov นะครับเพื่อนๆก็จะได้แวะเข้ามาดูได้ทันทีเลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ